เราไปดูสร้อยคอที่มาเติมใหม่ในสัปดาห์นี้กันค่ะว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสำหรับคนที่ชอบ detail เยอะๆแบบห้อยองค์เดียวขอแนะนำลายมีนาน้ำหนัก 5 บาทค่ะ ความยาวแบบสวมคอเหมาะสำหรับคนชอบ detail จัดๆแน่นๆโครงสร้างเป็นลายตันยอดนิยมส่วนสาวๆที่อยากได้แบบประดับให้ดูตุ้มอกตุ้มใจขอแนะนำลาย8เสาโปร่งคั่นองค์ค่ะลายนี้บอกเลยว่าจึ้งตาจึ้งคอมากๆน้ำหนัก 5 บาทเช่นเดียวกันส่วนใครอยากได้ลายตันซ้อขอแนะนำลาย 6 เสาตันคั่นองค์ค่ะซึ่งตรงโอ่งนะเขามีลายมีนาคั่นประดับสลับเปลี่ยนกันไปโครงสร้างเป็นลายตันน้ำหนัก 5 บาทเหมือนกันซ้อจะเปรียบเทียบให้ชมระหว่าง 6 เสาตันและ 8 เสาโปร่งนะคะใครตัวใหญ่ชอบแบบจุใจแนะนำ8เสาโปร่งส่วนใครตัวใหญ่หรือตัวเล็กอยากได้แบบตันๆแนะนำ6เสาตันค่ะทั้ง2เส้นความยาวจะอยู่ที่ 22-23 นิ้วไทยค่ะส่วนใครที่ชอบประดับพระองค์ด้านหลังซ้อขอแนะนำเส้นนี้เลยมาใหม่ล่าสุด น้ำหนัก 5 บาทประดับได้ด้านหน้า 5 ด้านหลังอีก1เป็น 6 องค์กำลังดีส่วนใครชอบเยอะแบบจุใจขอแนะนำ5 บาท 9 องค์ไปเลยค่ะจะห้อยประดับหลังหรือจะห้อยหน้า 9 องค์ดีลายนี้คือลายยอดฮิตยอดนิยมเลยนะคะน้ำหนัก 5 บาทกำลังดีซ้อทำมาให้เลือก 2 ลายค่ะเบนซ์กับกระดูกมังกรเขาว่ากันว่าเลข 9 เนี่ยเป็นเลขมงคลห้อยพระ 9 องค์ก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเลขมงคลของคนระดับเซียนต้องประดับพระ 9 องค์ปีใหม่นี้ไม่มีหลุดเทรนด์แน่นอนมีพระองค์ไหนใส่มาให้หมดเลยค่ะน้ำหนักเบาๆกำลังดี 5 บาทรองรับน้ำหนักกำลังดีเลยค่ะห่วงหนาตะขอแน่นความยาวอยู่ที่ประมาณ 30 นิ้วไทยค่ะตัวลายนะคะจะเป็นโครงสร้างกึ่งโปร่งกึ่งตันไม่เล็กจนเกินไปพระไซส์กลางถึงพระไซส์ใหญ่ใส่ได้แบบสบายๆใครอยากได้ก็ต้องมาลองที่หน้าร้านกันดูว่าลายไหนที่จะเหมาะกับเราส่วนใครรูปร่าง body ใหญ่หรือมีพระองค์ใหญ่ขอแนะนำน้ำหนัก 10 บาทลายเบนซ์กลมน้ำหนัก 10 บาทที่ประดับพระได้ 5 องค์แบบแน่นๆนี่ก็คือลายใหม่ที่มาในสัปดาห์นี้ที่อยากให้เข้ามาลองจริงๆมีอีกหลายลายนะแค่ยังไม่ได้เอามาให้ชมอยากดูลายไหนทักแชทหาซอได้เลยนะคะ